สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ความรักของคุณช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนี้นะคะ มาดูกันเลยว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค คุณนะคะได้3ถ้วย 3ถ้วยนี่หมายถึงตอนนี้คุณมีความ สนุกสนานร่าเริงนะคะในชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นความรักที่ดีอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่พลังงานที่โสดจริงเท่าไหร่ หรืออาจจะมองได้แง่ว่าเป็นการงานของคุณก็ได้นะคะ ที่พบแต่ข่าวดีนะคะ มีงานใหม่ๆที่เป็นงานที่โปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้นะคะ ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบแฮปปี้นะคะ เลยต้องแบบมีงานเลี้ยงงานฉลองนะคะ กับคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนๆของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้ นะคะ ตอนนี้ The Sun คุณมีความสดใสนะคะ สุขสมหวังนะคะ ในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของคุณนะคะ ค่อนข้างพอสมควรเลยไม่พอสมควรอะ The Sun ก็เหมือนกับแบบมากอยู่อะค่ะ คือความพลังงานของคุณค่อนข้างดีอะนะคะ ในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะ แอบมีอะไรเครียดอยู่ลึกๆหรือเปล่าไม่รู้นะคะไพ่8ดาบหมายความว่าอาจจะมี ปัญหาหรืออะไรที่ เก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ ที่แบบไม่ได้บอกใครนะคะ อาจจะยังไม่อยาก จะพูดออกไปนะคะ อาจจะยังหาทางออกไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ อาจจะมีลึกๆ แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ตอนนี้ภาพรวมของคุณภายนอกอ่ะ ค่อนข้างสดใส นะคะ ไม่ได้แบบว่าแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณแบบมีความทุกข์อะไรนะคะ แล้วก็ คุณนะคะ ถ้าถามว่าความรักของคุณเป็นยังไง มองดูแล้วเป็นความรักที่ สดใสนะคะ เป็นความสุขอ่ะ เป็นความสุขสมหวังอ่ะ คนรักของคุณหรือคนที่คุณดิวอยู่หรือที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาอาจจะนำของฝากของขวัญที่มีค่าถูกใจคุณมาฝากคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรนะคะ The Hierophant ก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่มีความปรารถนาดีและความมั่นคงนะคะ มาให้กับคุณเลยแหละ อยากให้คุณแบบ ปล่อยวางนะคะ สี่ดาบก็คือไม่ต้องคิดมากนะคะ กับคนที่เข้ามาพัวพันกับคุณนะคะ เขา อาจจะเป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ 9ถ้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเขาอะสามารถเป็นรักที่มั่นคงให้กับคุณได้นะคะ เพราะว่า10ไม้เท้าอะมันเป็นความรักที่ ช้า ไม่ได้เร็ว แต่ว่ามั่นคงพัฒนาไปทีละนิดทีละหน่อย อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อน เขาอาจจะมาทางเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ มาแบบช้าๆเนียนๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะพัฒนาไปเป็นคนรักได้แบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ คือ ไพ่10เหรียญออกมา หมายความว่าพลังงานเนี้ย คือเป็นพลังงานที่แบบเป็นความสุขอะค่ะ เป็นความมั่นคงในเรื่องทุกอย่างเลยอะทั้งในเรื่องชีวิตเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ มองว่าถ้าเขาเข้ามานะคะ คนคนนี้นะคะ คนโสด เขาจะนำพาความ สุขสมบูรณ์มาให้คุณ นะคะ ความมั่งคั่ง ความ ยั่งยืน ความมั่นคงนะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่าเป็นรักที่เชื่อมั่นได้นะคะ ต่อให้คุณแบบอาจจะคิดมากนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เขายังไม่ใช่หรือเปล่า หรือเขาแบบดูยังไม่ค่อยเติมเต็ม คุณหรือไม่ใช่สเปคคุณก็อาจจะมีคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้พอใจเขาอะในทันทีนะคะ อาจจะอึดอัดก็ได้ในสิ่งที่เขาแบบอาจจะอยากมามอบอะไรให้คุณเนี่ยนะคะสามถ้วย อาจจะอึดอัดอะแต่จริงๆแล้วอะคุณลองเปิดใจดูนะคะ สถานการณ์ไม่ได้แย่อย่างที่คิด เพราะว่าเขาจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ลองเปิดใจดูค่ะ อย่าเอาเรื่องเก่าในอดีตหรืออะไรที่คุณเคยเจอมาผสมรวมกันกับเรื่องที่คุณจะเจอในช่วงต่อนับต่อจากนี้นะคะ ชาวคนโสดธาตุไฟ โอเค ผู้อ่านนะคะ ถามไพ่ Romance Angel ดูนะคะ ไพ่บอกว่าให้ retreat เห็นไหมคะ ให้คุณปลดปล่อย ตัวเองนะคะ แล้วพยายามอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ พยายามคิดตรึกตรองนะคะ เยียวยาตัวคุณเองในบางส่วนจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณน่ะ ว่าคุณแบบ มีความคิดแบบ เป็นลบในบางเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะ ให้คุณพยายามแบบเยียวยาหัวใจของคุณเองนะคะ Give your relationship a chance คือ พยายามให้โอกาสนะคะ กับคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ พยายามเปิดใจนิดนึงนะคะ playfulness หมายความว่า ให้แบบพยายามแบบสนุกสนานเข้าไว้นะคะ ให้เหมือน The Sun นะคะ ในตัวคุณที่คุณได้นะคะ คือถ้าคุณแบบ partner ของคุณหรือคนที่จะเข้ามาเนี่ย คือรู้จักกันแล้วนะคะ ก็พยายามเหมือนกับว่าทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงเหมือนเด็กๆอะค่ะ สดใสเนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ทุกอย่างมันจะแบบว่า flow นะคะ แล้วมีความแบบสัมพันธ์ที่ รู้สึกโรแมนติก romance นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสดชื่นมีชีวิตชีวานะคะ เมื่อแบบได้คุยกับเขาหรือเขาเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะโอเคไพ่ Archangel บอกว่า no no หมายถึง อาจจะไม่ได้แบบ ใช่เวลาตอนนี้ก็ได้นะคะ คือหมายถึงว่าณตอนนี้ให้คุณเหมือนกับ retreat คือเยียวยาใจคุณน่ะ เพราะคุณมี8ดาบเนาะ คุณอาจจะมีความเครียดอะไรบางอย่างลึกๆซ่อนเอาไว้นะคะ ให้คุณปลดปล่อยมันให้ได้ก่อนนะคะ แล้ว forgiveness ด้วยให้อภัยเห็นไหมคะ ให้อภัยในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณอาจจะมีปมก็ได้ อะไรที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ ให้คุณลองให้อภัยก่อนนะคะ ถ้าคุณแบบ ให้อภัยตัวคุณแล้ว ให้อภัยกับสิ่งที่คุณอาจจะเคยตัดสินใจไม่ถูกหรืออะไรในชีวิตคุณก็แล้วแต่ค่ะ คุณก็จะพบกับแสงสว่างเข้ามานะคะ within the next few months ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้แล้ว อีก 2-3 เดือนนี้ คุณอาจจะพบพลังงานนี้ หรือจริงๆ คุณมีเขาอยู่ในชีวิตแล้วก็ได้ค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะมาทางสายงานคุณนั่นแหละนะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว ก็เป็นไปได้ค่ะ คุณคนโสดชาวธาตุไฟคะ ไพ่นะคะ Oracle Card Divine Feminine บอกว่า Mermaid Soul คือ love is not blind it's only see what matters ก็คือเหมือนกับว่า ความรักอะไม่ได้ทำให้คนตาบอด นะคะ แต่มันทำให้เห็นสิ่งบางสิ่งที่สำคัญ จริงไหมคะ <laughs> ความรักไม่ได้ทำให้คนตาบอด แต่ว่าให้เห็นสิ่งสำคัญ ลองนึกดูนะคะว่า คุณที่ผ่านมาในชีวิต คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ความรักไม่ได้ทำให้คนตาบอด หรือว่าจริงๆแล้ว คุณเคยตาบอดกับความรักมานะคะ ขอให้แบบมองจากภาพนะคะ ทั่วๆไปด้วยความเป็นจริงนะคะว่า คุณเคยเจออะไรมา ตอนนี้ คุณจะทำยังไงเพื่อที่จะเยียวยาตัวเองและเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า โอเคนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟ ผู้อ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวธาตุไฟมากๆเลย ขอให้คนโสดชาวธาตุไฟพบเจอแต่เรื่องที่ดีเรื่องที่สมหวังในชีวิตนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ